ส่วนเรื่องของกฎหมายค่ะก็ยังคงติดตามกันอย่างต่อเนื่องนะคะวันนี้สามนาทีกับอัยการแผ่นดินจะมาบอกเรื่องของบทบาทหน้าที่ของพนักงานอัยการด้านการบังคับคดีค่ะจะต้องทำพันพรือแล้วก็มีหน้าที่อะไรมั่งติดตามได้ในช่วงของสามนาทีกับอัยการแผ่นดินค่ะ
ภารกิจด้านการบังคับคดีนะครับเป็นภารกิจด้านการรักษาผลประโยชน์ของแผ่นดินนะครับซึ่งการบังคับคดีหลักๆก็จะแบ่งเป็นการบังคับคดีแพ่งการบังคับคดีอาญานะครับ ในส่วนของการบังคับคดีแพ่งก็จะเริ่มจากกรณีที่พนักงานอัยการรับดำเนินคดีแพ่งคดีปกครองให้กับหน่วยงานของรัฐนะครับไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลหน่วยงานของรัฐหน่วยงานส่วนท้องถิ่นอะไรต่างๆนะครับที่พนักงานอัยการรับว่าต่างให้แล้วครับก็จะมีการพิพากษาของ ศาลนะครับพิพากษา ว่าให้จำเลยชำระหนี้เท่านั้นเท่านี้นะครับเมื่อขั้นตอนถัดมาก็คือหลังจากที่ศาลมีคำพิพากษาเสร็จแล้วก็จะมีการบังคับคดีซึ่งหน้าที่นี้ก็เป็นหน้าที่ของพนักงานอัยการนะครับ ที่รับดำเนินคดีให้ตั้งแต่ต้นมาก็จะรับบังคับคดีให้ด้วยนะครับซึ่งการบังคับคดีก็ เมื่อจำเลยหรือลูกหนี้ตามคำพิพากษาไม่ชำระค่าปรับนะครับ หรือว่าชำระหนี้ตามคำพิพากษาให้กับ หน่วยงานของรัฐดังกล่าว ก็จะมีขั้นตอนการนำยึดทรัพย์สินออกขายทอดตลาด นำเงินเข้า ให้ตัวความเพื่อเข้าสู่แผ่นดินต่อไปนะครับ ในส่วนของคดีอาญานะครับในส่วนของคดีอาญาก็จะมีกรณีบังคับโทษปรับคดียาเสพติด คดีอาญา คดีปรับเป็นพินัยซึ่งทุกวันนี้ก็กำลังเริ่มเข้ามานะครับโทษปรับเป็นพินัยก็จะ มีการบังคับคดีในส่วนของค่าปรับตามคำพิพากษาตรงนี้นะครับจำเลยซึ่งเป็นลูกหนี้ที่ต้องมีหน้าที่ชำระค่าปรับก็ต้อง ชำระค่าปรับหากไม่ชำระ ก็จะเข้าสู่ขั้นตอนของการบังคับคดีเพื่อนำเงินเข้าเป็นรายได้แผ่นดินต่อไปนะครับ ซึ่งปัจจุบันคดีที่บังคับโทษปรับคดีอาญาตอนนี้ค่อนข้างมีปริมาณค่อนข้างมากครับ เท่าที่ตรวจสอบจากสถิติเบื้องต้นก็มีประมาณเกือบแสนล้านนะครับในกรณีที่จะต้อง มีการบังคับคดีเข้าเป็นรายได้แผ่นดินในส่วนนี้นะครับ ถึงแม้นะครับว่าพนักงานอัยการจะมีหน้าที่ในการบังคับคดีเอากับลูกหนี้หรือว่าจำเลยก็ตามนะครับแต่หากท่านที่เป็นลูกหนี้หรือว่าเป็นจำเลย มีสิทธิ์นะครับมีสิทธิ์ในทรัพย์สินดังกล่าวที่จะถูกบังคับคดีไม่ว่าจะเป็นเจ้าของทรัพย์สินหรือว่ามีส่วนร่วมในการ ออกใช้เงินในการซื้อขายทรัพย์อะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ สิทธิ์เหล่านี้ของท่านก็ยังไม่ไม่หมดไปนะครับท่านก็สามารถที่จะยื่นคำร้องอขอเข้าเฉลี่ยทรัพย์ร้องขัดทรัพย์หรือว่าขอกันส่วนจากเงินขายทอดตลาดตรงนี้ได้นะครับซึ่งในส่วนนี้ทางพนักงานอัยการเมื่อตรวจสอบพยานหลักฐานอะไรต่างๆแล้วก็จะ ไม่ได้คัดค้าน คำร้องของท่านนะครับก็เป็นการอำนวยความยุติธรรมให้กับประชาชนอีกด้านหนึ่งด้วยนะครับ